หนังมันจะมีความ น่ารักขึ้นมาเรื่อยๆ หนังมันจะไม่ได้น่ารักทันทีแบบ Notting Hill แต่ว่ามันจะค่อยๆซึมซับ มันจะมีแง่มุม มันจะสอนเราว่าชีวิตเนี่ยเป็นความงดงาม ไม่ว่าชีวิตจะเป็นสุขหรือโศก
ก็รู้สึกว่าหนังเป็นหนังที่น่ารักมากเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนตัวเองได้ย้อนเวลาดูชีวิตของคน ถ้าเกิดคนเคยดูหนังพวก Love Actually Notting Hill อะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเป็นหนังสไตล์นั้นเลยค่ะ ก็อยากให้คนมาดูเยอะๆนะคะ เพราะว่า มันเป็นหนังที่น่ารักอีกรูปแบบหนึ่งเลยค่ะ
สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะคะ ดูแล้วก็รู้สึกว่าเออมีอะไรให้ลุ้นตลอดเวลาว่าเออเวลาแบบมีอะไรเกิดขึ้นแบบย้อนกลับไปในอดีตแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเขาจะกลับไปแก้ไขอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูแล้วก็รู้สึกว่าเออมีอะไรให้ลุ้นแล้วก็มีความประทับใจอยู่ตลอดทั้งเรื่องอะนะคะ ยังไงก็ถ้าใครที่คิดที่จะดูหนังเรื่องสักเรื่องที่แบบว่ามีความโรแมนติกน่ารักแล้วก็มีให้ลุ้นเล็ก ๆ ตลอดเวลาทั้งเรื่องนะคะ ก็มาดูเรื่อง About Time นะคะ ยิ่งถ้ามีแฟนเนี่ยมาดูกับแฟนก็ดีนะคะ เพราะว่าจะมีการแบบหันไปมองหน้าคนข้างๆตลอดเวลาว่าทำไมเธอไม่ทำอย่างนี้บ้างทำไมเธอไม่ทำอย่างนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาดูกันนะคะสำหรับเรื่อง About Time ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆนะคะ มาดูหนังเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้เห็นคุณค่า แล้วก็จะได้รู้ว่าในแต่ละวันของเราเนี่ยเวลามีค่ากับเรามากแค่ไหนค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆมาดูกันเยอะๆนะคะ
ก็มาชมภาพยนตร์เรื่อง About Time แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าคนเราสามารถที่จะย้อนเวลาไปแก้ไขปัญหาอะไรที่เราทำผิดพลาดไปได้มันก็น่าจะดี
คือหนังเรื่องนี้หนังดีมีความหลากหลายนะครับมีทั้งมุกตลกนะครับมีทั้งเรื่องของความรักนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะครับมาดูนะครับเพราะว่ามันมีความหลากหลายสนุกจริงๆนะครับ
เดินออกจากโรงมาเราได้อะไรเกี่ยวกับชีวิตจากหนังเรื่องนี้เยอะมาก อาจจะทำให้เรามีความสุขหลังจากนี้ไปอีกหลายวันหลายเดือนหลายปีเลยก็ได้ About Time นะครับก็เป็นหนังที่อยากให้ทุกคนได้มาดูครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะคนที่ชอบหนังรักโรแมนติก เชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาดูแล้วมีความสุขกลับไปอย่างแน่นอนครับ